เออเจ็ดได้ไงจับมันแค่สามคน
สามคนเออเอองั้นเขาโมคะโมคะเลยข้าโมคะข้าไม่สนข้าโมคะเอาใหม่
เฮ้ย เฮ้ยมันจะโมฆะได้ยังไงเอ้า
จับใหม่
เฮ้ยเราเป็นเจ้านะโมฆะได้ไงเนี่ยขี้โกงนี่
ไม่สน ไม่สน
คุณครูครับเปิดเลยประจานมาเลยเนี่ยประจานมาเลย
ทำไมอ่ะ
มันมันขี้โกงต้องประจานมันครับ
ทำไม
เปิดดูเลย
ฮะ
เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งฮะ
ฮะ
โอรสเขยของพ่อ
ขอยุติความสนุกสนานไว้แค่นี้ครับกับทีมงานพวกเราสี่ทะเลนครับผม
ทีมแรกผ่านพ้นไปนะคะ โอ้โห คู่ครองนี่เหมาะกันมาก เหมือนผีเน่ากับโลงผุ
และนี่ทีคือทีมที่หนึ่งนะคะ ทีมของครูสุเทพและครูปองแหน่งค่ะ
อยากเล่นบ้าง
อ่ะไปที่ commentator ของเรา น้องเอ
ครับวันนี้นะครับก็ตอนแรกๆนี่เราก็ว่าเขาจะไปทางไหนกันอะไรประมาณนี้แต่พอเล่นไปเล่นมาวันนี้ผมขอยกประโยชน์ให้กับ สาวน้อยของเราเลยนะฮะสุดสวยสวยที่สุดในโลกไม่มีใครสวยเกินเธอแล้ว สวยอะไรก็ไม่รู้สวยไม่กึกไม่กอง จะบอกว่ายังดูแล้วคิดถึงธวัชชัยแสงคำเลยนะครับก็จะบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่ามันมาแรงตอนที่น้องเอออกมาขอยอมรับเลยนะครับในวันนี้แต่ทุกคนไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีมีพัฒนาการขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการรำการอะไรนะครับ ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่สำหรับทีมนี้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอย่างน้องอะไรนะคนแรกพี่ น้องท็อปน้องท็อปน้องท็อปที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับเขาก็พยายามศึกษาพยายามที่จะร่ายรำที่เป็นท่าทางของลิเกนะครับและส่วนน้องโดมนั้นก็ฉลาดในการเล่นก็อันนี้ต้องยกผลประโยชน์ให้กับคุณครูผู้สอนเพราะว่ารู้จักจับทางของเด็กมาและส่วนน้องเปาพี่ชอบนะคือจังหวะจากโคนในวันนี้น้องเปาก็ทำได้ดีครับแต่พี่ขอชมแต่ไม่ก็ไม่กล้าอะไรมากมายเพราะว่าพี่ก็ไม่อยากเข้าโรงเรียนดุสิต
ขอบคุณพี่เอค่ะ
พี่ลองพี่ลอง
วันนี้ที่ทั้งสี่แสดงออกมานั้น พี่จะขอบอกว่า เล่นอะไรกันอ่ะ ยังไม่ได้ดูเลย
อ้าวเอาทำไมอ่ะ
เมื่อกี้นึกถึงว่า <laughs> แปดหกจะออกเปล่า
ฮะอะไรนะ
นึกถึงหวย
ให้คอมเมนต์น้อง
ดีเล่นดีแล้ว ทั้งหมดทั้งสี่คนเล่นดีแต่มุกเนี้ยมันต้องกระกระชับหน่อยก็ให้มันเร็วหน่อยคือปั๊บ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 มาห้ามมีช่องว่างเลย ห้ามมีช่องเวลาที่จะมานั่งคุยกันธรรมดาได้เลย มุกเนี้ยพอถึงเวลาเข้าเรื่องแล้วเรื่องเรื่องเปลี่ยนเบอร์เรื่องอะไร เดี๋ยวจะมีเออเรื่องนี้เอ่ออาจารย์เขาครูเขาอาจจะตัดไปบ้างอะไรเงี้ย แต่มันต้องกระชับกระชับกระชับเพราะตอนหลังๆเนี่ยมันมันมันช้าไปนิดนึงเพราะตอนแรกๆออกมาเปิดแต่ละตัวแต่ละตัวดีแล้วดีแล้วพอมาเข้าเรื่องปั๊บเนี่ยแหมเรื่องมันช้าไปนิดนึงถ้าเร็วกว่าเนี่ยแบบนี้อีกสัก step หนึ่งนะเรื่องนี้จะมันมากแล้วก็สนุกมาก แต่ก็รวมๆก็ใช้ได้ค่ะ
ขอบคุณพี่ลงมากเลยครับ
ค่ะ
อันนี้คือทีมแรกนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมโหวตให้กับน้องๆด้วยนะคะอ่ะผ่านไปสำหรับทีมแรกนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามทีมที่สองกันต่อค่ะ
ลิเกคณะนี้นำทีมโดยครูตลกที่มีทั้งความเก่งและความเก๋าอย่างครูเด๋อและครูตีดอกสะเดาพร้อมโดยพี่เลี้ยงมากความสามารถอย่างนายทีซีหนึ่งที่มาเสริมทัพเป็นตัวปูให้กับน้องๆในทีมทั้งสี่คนหนุ่มสาวทีมนี้พร้อมเต็มที่ที่จะมาเขย่าต่อมฮาให้คุณผู้ชมได้หัวเราะกันแบบยั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ มาเริ่มกันด้วยหนุ่มคนแรกนัทซีหนึ่งธีรวัฒน์ธนิตศิรวิทย์สัปดาห์ที่แล้วกับการแต่งหญิงเต็มตัวครั้งแรกก็ทำให้สาวๆแท้สาวเทียมกรี๊ดกันสนั่นเวทีมาครั้งนี้กับโจทย์ลิเกที่ทำเอาหนุ่มนัทถึงกับเป๋เพราะกลัวและกังวลในเรื่องการร้องที่เขาไม่ถนัดเอาซะเลย
เป็นวีคที่ผมรู้สึกว่าผมกลัวที่สุด เพราะว่าผมร้องเพลงแย่มาก แล้วคราวนี้ ลุ้นมาตลอดว่าอยากให้มี เราต้องร้องเลย ผมไม่อยากรับไว้เลย เพราะว่า มันกลัวครับ กลัวจะทำไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าออกมาผลออกมาคือต้องร้องแล้วก็ต้องรำด้วย เต็มเต็ม มันยากนะ มันยากสำหรับผมมากนะแบบแต่ครูบอกว่าถ้าเราทำได้ทุกคนก็จะทึ่ง
ต่อกันด้วยสาวน้อยที่พกความมั่นใจมาเกินร้อยตาลสี่ห้าดวงใจสุขประเสริฐสัปดาห์ที่แล้วนางพิมพ์ในคราบของตาลสี่ห้าก็ทำให้คุณผู้ชมต้องปรบมือกับการปะทะฝีปากที่แสบสันของเธอมาถึงโชว์ในครั้งนี้บทบาทครั้งนี้ที่เธอได้รับรับรองเลยว่าจะทำให้แฟนคลับฟินกันแบบสุดๆกับการสวมบทบาทเป็นภรรยาของนายกล้าที่รับบทโดยนัทซีหนึ่ง
ค่ะวีคนี้เป็นวีคลิเกนะคะ และบทบาทที่ตามได้รับก็คือแม่สบายค่ะ ในเรื่องเป็น เป็นเมียของพ่อกล้า พ่อกล้าในที่นี้ก็คือพี่นัทนี่เองโอเคนั่นคือพี่นัทซีหนึ่งตอนเล่นไม่เขินค่ะ ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่เป็นเพราะสนิทมั้งเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเขินหรอกอะไรอย่างงี้
หนุ่มน้อยคนต่อมาบอส ซี หก ปัญญวุฒิมนพิชิตเขาคนนี้มีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆในด้านความมั่นใจแต่สิ่งที่ยังเป็นอุปสรรคคือเรื่องบุคลิกภาพที่ยังต้องปรับแก้กันต่อไปสัปดาห์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกบททดสอบหนึ่งที่เรื่องบุคลิกภาพที่เขาต้องเพิ่มความแข็งแรงและความแข็งแกร่งให้มากขึ้นกับบทบาทเจ้าเมืองพม่าที่ดุดันและเด็ดเดี่ยวหนุ่มบอสจะทำโชว์นี้ออกมาได้ประทับใจคุณผู้ชมแค่ไหนต้องคอยติดตาม และมาถึงสมาชิกคนสุดท้ายของทีมที่แค่ปรากฏตัวออกมาก็ทำให้คุณผู้ชมเผลอยิ้มแบบไม่รู้ตัว หนึ่ง สี่สิบสอง อมรเทพสมบุญหนุ่มใต้ร่างกลมอารมณ์ดีที่ไม่เคยทำให้คุณผู้ชมผิดหวังมาในครั้งนี้เขาก็มาพร้อมกับ character ที่จะทำให้คุณผู้ชมฮาแบบคาดไม่ถึงแต่หนุ่มหนึ่งจะมาในบทบาทอะไรและเรียกเสียงฮาได้ขนาดไหนต้องไปลุ้นและติดตามกันบนเวที นัท ซี หนึ่ง ตาล ซี ห้า บอส ซี หก และหนึ่ง ซี สิบสอง พวกเขาฝึกซ้อมกันด้วยใจเกินร้อยพร้อมเต็มที่ที่จะมาเรียกเสียงฮาจากคุณผู้ชมถ้าอยากให้พวกเขาได้เรียนอยู่ในโรงเรียน The Comedian ต่อไปพิมพ์ C แล้วตามด้วยรหัสที่คุณชอบกดส่งมาที่เบอร์ สี่แปดสอง เจ็ดห้าห้าห้า
นี่
นี่ครับบ่งบอกถึงความเป็นลิเกสำหรับวีคนี้นะครับ
ใช่ทีมพวกเรานะคะถึงจะไม่มีลูกลิเกแท้ก็ตามแต่แต่กลุ่มของเรามีแต่หัวกะทิทั้งนั้นถึงสี่คน
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงอาจารย์ผู้สอนมุกคือใครครับพี่นัท
อาจารย์ตีและอาจารย์เด๋อครับ
สุดยอดไปเลยค่ะฮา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 ไส้ขาดแน่นอน
ผมจะบอกให้ว่าเรื่องเพลงเนี่ยผมร้องเพี้ยน แต่เดี๋ยวคอยดูลิเกวันนี้ดีกว่า ทุกคนจะต้องทึ่งในความสามารถของผมแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
ว่าเห็นอย่างเงี้ยผมร้องลิเกได้ครับ แล้วที่สำคัญนะฮะ
ครับผม
รู้จักเพลงน้องนัทจัดเต็มจัดเต็มจัดเต็มหรือเปล่าครับ
ร้องไงครับ
สวัสดีสวัสดีนะครัช
เออ
ผมชื่อน้องนัท
เป็นคนเฮฮารูปร่างแม่ไม่โซฟาแต่จิตใจลำฟ้าดังของ
บัวลอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของพี่แอดเขา
อ๋อ อันนี้พอน้ำจิ้มไปก่อนละกัน
เอ้ ย
รับรองว่าไม่ได้จัดเต็มแค่น้องนัทคนเดียวแน่นอนครับจัดเต็มทั้งทีมด้วยกันเลยครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย บัตรกดเงินสด K-Express Cash จากธนาคารกสิกรไทย น้ำรสผลไม้ตราดีโด กะทิพาสเจอไรส์ตราชาวเกาะโดยเทพดุงพรมะพร้าว บริษัทยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
เอาละค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะคะ การค้นหาสุดยอด entertainer หน้าใหม่ของเมืองไทยค่ะ เดินทางมาถึงทีมที่ สอง แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ทีมนี้นะคะดูแลโดยครูตีแล้วก็ครูเด๋อนะคะ โดยมีน้องนาย ที ซี หนึ่ง เป็นผู้ช่วยค่ะ
สมาชิกประกอบไปด้วยนัทตาลบอสหนึ่งนะคะ ไปชมเลยค่ะลิเกคณะสมใจบันเทิงศิลป์
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอบคุณในเสียงปรบมือต้อนรับพวกเราครับกับทีมงานสมใจบันเทิงศิลป์ครับ ทีมงานของเราครับยังต้อนรับเจ้าภาพอีกมากมายครับ เจ้าภาพท่านใดครับต้องการติดต่องานเรา ท่านไม่ต้องเอาเงินท่านมามัดจำเงินเราครับ เพราะเราจะเอาเงินเราไปมัดจำที่ท่านเอง กลัวท่านคืนงานนะสิ เอางี้ดีกว่าลิเกเราเนี่ยใกล้จะเล่นแล้ว ใครอยากชมก็เข้ามาได้เลย โอ้โหไม่ต้องห่วง ศิลปินเรานี่หล่อๆโอ้โอ้โหสวัสดีครับ
หวัดดีจ้า
นี่น้าจะไปไหนครับเนี่ย
จะมาดูลิเก
มาดูลิเก
อ่ะ
คุณน้ามาถูกที่แล้วครับ ที่นี่แหละครับ มีลิเก
อ๋อเหรอ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งก่อนครับ
แม่วันนี้สบายใจ <laughs> ไปเจอคนตาบอดทำบุญไปห้าพัน
อุ้ยทำไมให้เยอะจังอะ
พ่อฉันเอง
ให้ทานกับพ่อเออดีให้บุญให้บุญ
อืม
คุณน้าเคยดูลิเกหรือเปล่า
ไม่เคยสิ
แล้วเคยดูเรื่องศึกบางระจันไหม
โอ้โห ศึกบางระจันพูดแล้วมันพุ่งปรีดขึ้นมานี่
โอ้โห
เมื่อก่อนปู่ฉันเนี่ยมือขวากำดาบ มือซ้ายกำไก่ ตายในสนามรบ
ถูกข้าศึกฟันตาย
ขโมยไก่เจ้าของจับได้ฟันซะตายเลย
อ่า แล้วจะมาเล่าทำไมอ่ะแต่วันนี้ลิเกผมไม่ได้เสนอเรื่องศึกบางระจัน
นี่เหรอ
เสนอเรื่องศึกบางละมุง
โอ้ยแล้วมันจะสนุกของบางระจันไหม
สนุกกว่าบางระจันเยอะคุณน้าคอยชม
จัดมา
สมใจบันเทิงศิลป์ขอเสนอในท้องเรื่องศึกบางละมุงฮัลเลวังกาอยากดูลิเกก็เลเข้ามาฉากแรกพาท่านมาพบกับ ศิลปินในทีมงานคุณน้าคอยดู ดาวร้ายประจำทีมงาน ชมการไล่ลำด้านหน้าเวที เป็นไงคุณนะ
โอ๊ย บอสเอ้ยก้าวเยอะเดี๋ยวก็แย่หรอกมานั่งเถอะไม่ไหวอย่าฝืน
เฮ้ย ลุกขึ้นมา ทางนี้
โหมันดุ
ข้าคือพระเจ้าแปรเจ้าเมืองแห่งหงสาวดี วันนี้ข้าจะมาล่าเมืองขึ้นแต่ข้าเจอคนไทยที่ไหนข้าจะฆ่าฆ่าฆ่า เฮ้ยนี่คนไทยปะเนี่ย
ใช่
ฮะก็บอกแล้วไงถ้าข้าเจอคนไทยข้าจะฆ่าฆ่าฆ่า ทหาร
พระเจ้าค่ะ
ข้าเจอคนไทยแล้วฆ่ามัน จ้า เฮ้ย นะ แล้วคนไทยเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
อ๋อมันวิ่งไปแล้ว
เร็วจริงๆนะไอ้อ้วนเอ้ย ทหาร
พระเจ้าค่ะ
ที่ข้าสั่งเจ้าให้ไปสอดแนมดูเมืองว่ามีเมืองไหนแข็งกระด้างกับเราบ้าง
มีอยู่หนึ่งเมืองพระเจ้าค่ะเมืองนั้นคือเมืองบ้านบางละมุงพระเจ้าค่ะ
แล้วมันบุกไปยากไหม
บุกไปไม่ยากพระเจ้าค่ะก่อนฉันไปสอดแนมมาแล้วว่ากำแพงค่ายของมันที่ทำด้วยไม้ไผ่ณบัดนี้มันได้รื้อไปทำข้าวหลามขายหมดแล้วพระเจ้าค่ะ
ดี งั้นพวกเราไป
ไปบุกเมืองมัน
ไปซื้อข้าวหลามมันกิน
ไปบุกมันสิ
งั้นเจ้าไปจัดเตรียมกองทัพแล้วก็ทัพช้างทัพม้าข้าจะออกรบ
พระเจ้าค่ะเฮ้ยทหารเตรียมออกรบทัพช้างทัพม้าทัพงัวทัพควายทัพกันไวๆพระเจ้าแปรจะออกรบ
โอ้ย จะให้มาทับกันทำไมเรา
อ๋อพระเจ้าค่ะ
ไปออกรบ
และแล้วพระเจ้าแปรหมายสั่งทหารยกกองทัพไปสู่หมู่บ้านบางละมุง ฉากต่อไป มาพบกับพระเอกและนางเอกในทีมงานของเราครับในท้องเรื่อง ศึกบ้านบางละมุง
โอ้แม่นางบ้านนาแม่เอ๋ยช่างสวยโสภาประหนึ่งนางฟ้ามีเสน่ห์